สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโกแก้ววงพระจันทร์อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับตอนนี้ เรามาชมวิวธรรมชาติกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความสุขนะครับเป็นแบบลักษณะทิวต้นไม้ที่สวยมีน้ำตกนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอุทยานพระพุทธรูป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปของวัดโกแก้ววงพระจันทร์ ตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เราอยากจะขอเชิญเพื่อนๆอยากขอเชิญชวนนะครับอยากให้มาเที่ยวให้มาดูมาชมสถานที่ของวัดแห่งนี้ว่าเป็นยังไงนะครับบริเวณสถานที่ของวัดก็สะอาดเรียบร้อยเป็นลานปูนกว้างแล้วก็ส่วนป่าอุทยานก็เป็นป่าที่มีความงดงามแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีความตั้งใจ นะครับเดินทางมาเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและสืบเนื่องต่อไปโดยการที่ เรานำเสนอผ่านทางช่อง YouTube ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับถ้ามีโอกาสก็ติดตามกันมาที่วัดโกแก้ววงพระจันทร์ สำหรับวัดโกแก้ววงพระจันทร์นี้เดิมทีไม่ได้ชื่อนี้นะครับสมัยก่อนจะเรียกว่าวัดโกงอีเหลืองนะครับแต่มาปัจจุบันนี้เรียกว่า วัดโกแก้ววงพระจันทร์เพราะว่า พระคุณเจ้า ท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ พญานาคนะครับก็เป็นพญานาคสามเศียรสองตนอยู่บริเวณด้านซ้ายด้านขวาของ รั้วธรรมจักรนะครับบริเวณรั้วธรรมจักรนี้ก็เป็นลักษณะล้อมรอบนะครับล้อมรอบบริเวณ พระพุทธองค์นะครับที่อยู่บริเวณภายในก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสนะครับ เดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่ที่วัดที่นี่เราก็มาไหว้พระนะครับมาขอพรพระกันที่นี่แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสนะครับก็เดินทางมาเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์หรือจะเป็นทำบุญการถวายค่าน้ำค่าไฟก็ตามตามสะดวกนะครับถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะให้มานะครับมาเที่ยวมาดูมารู้จักกับสถานที่ของวัดโกแก้ววงพระจันทร์นะครับที่อยู่ที่ตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่เป็นจังหวัดที่กว้างพอสมควรนะครับ บริเวณลานบุญสถานที่ก็มีมากมายนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณพระพุทธองค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆก็มี พระพุทธรูปนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็อยู่ที่บริเวณลานตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดโกแก้ววงพระจันทร์นะครับก็พาเพื่อนๆและพาผู้ชมมาเยี่ยมยมเยี่ยมชมสถานที่นะครับ วันนี้รู้สึกอากาศเย็นมากนะครับ บางครั้งก็ เจอแสงแดดบางครั้งก็เจออากาศเย็นถ้าเจอแสงแดดยังค่อยยังชั่วหน่อยไม่หนาวนะครับอากาศเย็นนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นป่าเยอะ บรรยากาศจึงเย็นมากนะครับ เราก็มีโอกาสเดินทางมานะครับนานๆจะได้มีโอกาสมาสักครั้งเพราะว่าเราเคยมานำเสนอไปแล้วสองคลิปนะครับที่ผ่านๆมาแต่ก็นานแล้วนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่ วัดโกแก้ววงพระจันทร์แห่งนี้ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆเราก็ช่วยกันบำรุงวัดทนุบำรุงรักษาพระศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับจนถึงรุ่นลูกหลานภายหน้านะครับช่วยกันดูแลบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาพุทธของเรานี้ไว้ให้ยืนยาวสืบต่อไป สำหรับวันนี้พวกเราก็ เดินทางมากันนะครับหลายคน ก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำการรู้จักกับสถานที่นะครับ หลังจากที่เราได้คุยกับพระคุณเจ้าในวัดก็ได้ประวัติคร่าวๆมาตั้งแต่ตอนที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเพราะว่าเดิมทีที่นี่ชื่อวัดโก่งอีเหลืองนะครับแล้วก็มาระยะหลัง หลวงพ่อท่านเจ้าวาดก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นวัดโกรกแก้ววงพระจันทร์นะครับอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ เพราะว่าผมอาจารย์นัทนี้ก็มีใจศรัทธาในพุทธศาสนานี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าคนเราเกิดมาแล้วก็ ขอให้สร้างบุญทำกุศลกันเถอะนะครับสร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆเพราะว่าคนเราอยู่กันไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวเราก็จากกันหมดแล้วนะครับแต่ถ้ามานับถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ อยู่กันอีกไม่กี่ปีนะครับ อาจจะสักสิบกว่าปียี่สิบปีไม่ถึงสามสิบปีใครจะรู้เดี๋ยวก็ต้องลาละสังขารจากกันไปนะครับ มิฉะนั้นเวลาที่ยังเหลืออยู่นะครับมิฉะนั้นเวลาที่ยังเหลืออยู่ ทำบุญทำกุศลสร้างความดีนะครับ ไม่โลภไม่หลง ไม่คดไม่โกงแค่นี้แหละนะครับดีแล้วอย่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น โดยเจตนานะครับมิฉะนั้นเราทำแต่ความดีมีความรักมีความเมตตามีพรหมวิหารสี่เป็นที่ตั้ง นะครับมีความรักมีความเมตตามีกรุณามีการแบ่งปันสงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ เราควรจะดีใจหรือว่าแสดงความยินดีกับคนอื่นที่เขาดีนะครับ คือมุทิตานะครับ อุเบกขาแล้วก็ควรวางเฉยในสิ่งที่เราควรวาง สิ่งไหนที่เราวางไม่ได้เราก็จะพยายามนะครับ ต้องพยายามวางให้ได้ เฉยให้ได้ แล้วปัญหาอะไรต่างๆทั้งหมดก็จะไม่เกิด และอะไรก็จะราบรื่นในความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ด้วยความห่วงใยจากอาจารย์นัทก็ขอนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ เดินทางเที่ยวตามวัดไหว้พระทำบุญตามวัดสร้างบุญสร้างกุศลกันเรื่อยไปนะครับ ทำทีละเล็กทำทีละน้อย บุญกุศลนี้เรายิ่งทำยิ่งได้นะครับ เรายิ่งให้เราก็ยิ่งมี เพราะฉะนั้นการทำบุญทำกุศลนี้มีน้อยก็ทำน้อยมีมาก มีมากก็ทำมากนะครับ อ่ะช่วงนี้รู้สึกว่าอาจารย์นัทแน่นจมูกคัดจมูกนะครับ เพราะอากาศมันเย็น เพราะว่าสถานที่ของวัดนี่อยู่ในป่าเป็นบริเวณป่านะครับ เป็นป่าธรรมชาติ อ่ะสำหรับช่วงนี้ก็ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาไหว้พระนะครับ มารู้จักกับสถานที่ เดี๋ยววันหนึ่งท่านมีโอกาสเกิดอยากมาเที่ยวก็ขอให้ท่านเดินทางมาที่ จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอแปลงยาว วัดโกแก้ววงพระจันทร์อยู่ที่อำเภอแปลงยาวอยู่ท้ายอำเภอเลยนะครับ เพราะว่าท้ายอำเภอแปลงยาวนี้ก็ติดอยู่กับอำเภอพนัสนิคมนะครับ ก็เข้ามาได้หลายเส้นทางเข้าทาง แปลงยาวก็ได้นะครับ เข้าทางทุ่งสะเดานะครับ หรือว่าจะเข้าทางตลาดเนินหินก็ได้ หรือผ่านทางวัดหนองขามาก็ได้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อเป็นการบำรุงวัดดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไป อาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา พวกเรายินดีขอเป็นสะพานบุญให้กับพวกท่านนะครับ เราจะพาเราจะพาท่านไปตามวัดหลายๆวัดอย่างมากมายเลยนะครับ เราก็จะไปกันเรื่อยๆ ทุกๆวัดที่เรามีโอกาสไปเราก็จะไปนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน วันนี้ อาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็ขอให้ ติดตามชมกันให้จบคลิป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ เราก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดเผยแผ่วัด เผยแผ่สถานที่ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้กว้างไกลออกไปนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ มีหลายๆอย่างนะครับมิฉะนั้นเราก็ช่วยกันทำบุญทนุบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆเราเป็นลูกพระพุทธศาสนาพุทธแล้ว เราต้องทำแต่สิ่งที่ดีนะครับ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีๆ ให้ตัวเราเองนี้มีมงคลชีวิตกับตัวของเราเอง ก็คือการทำความดีให้กับตัวเรา จะเป็นมงคลชีวิตให้กับกับตัวเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆผู้ชมและผู้ชมนะครับพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณอุโบสถนะครับ เป็นลักษณะสีแดงสดใสนะครับ ช่วงนี้เราก็ย้อนกลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันไป นะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ตรงนี้ก็อยู่ที่บริเวณในป่านะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสมาก็ติดตามพวกเรามานะครับ มาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวดูสถานที่ของบริเวณสถานที่ของวัดนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ เป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าสนใจน่าศึกษาหาความรู้กับสถานที่ที่นี่มากนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์ พระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับในป่าอยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวัดนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะลากันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกสำหรับคลิปนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยๆ เป็นพุทธบูชานะครับ เราชมกันแล้วเราก็ สามารถที่จะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าพระพุทธองค์หรือว่าพระพุทธเจ้านี้มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ถูกใจแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทก็คงจะต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ